สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
พรุ่งนี้นะครับเป็นวันแม่แล้วนะครับก็สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะครับทุกท่านทั่วประเทศนะคร
ค่ะ ค่ะ
ั บอยากจะเป็นแม่อีกไหม
ไม่แน่
ไม่แน่อ้าวแต่ไม่รู้คนในนี้
ค่ะ
บางคนเป็นแม่แล้วบางคน
พึ่งคุณแม่ป้ายแดงเลยมือใหม่
บางคนยังไม่เคยเป็นคุณแม่แต่ก็เตรียมตัวอาจจะเป็นแม่ก็ได้ใครจะรู้นะครับไปพบกับ12ท่าน12 ราศี
จ้ะ 12 ราศี สวัสดีค่ะคุณแม่แอร์พาลูกมาด้วย
คุณแม่จริงๆเลยพาลูกมาด้วย
ใช่พาเจ้าทีลามาด้วยสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นี่ยิ้มนะนี่ยิ้มนะลักษณะยิ้มกับร้องไห้คล้ายๆกันเลย
ยิ้มแล้ว
นี่ล่ะ
ถือว่าเป็นวันแม่ปีแรกของแอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่แบบเป็นคุณแม่ละ
เอาจริงๆมันมีความแบบ fulfill อะแอร์ว่าแม่ๆหลายๆคนน่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราแค่กล่อมลูกนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความแบบอยู่ดีๆน้ำตาจะไหลแล้วรู้สึกว่าอู้ทำไมแบบเรารักลูกขนาดนี้ไม่ต้องคิดถึงแบบ แม่รักเราเลยเรารู้สึกว่าความรักจากแม่มันยิ่งใหญ่มาก
เห็นแอร์มีลูกก็อยากมีเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ว่ากลัวอดใจไม่ไหวตอนคลอดกลัวกินรกกลับเข้าไป
อยากมีลูก ทำไม
นึกว่าก่อนจะมีลูกหาผัวก่อน
โอ้ยสาธุ
หาผัว
ไม่เป็นไรแล้วทุกอย่างจะดี
เพื่อนค่ะ
นะเพื่อน
ครับก็สนิทกับแม่มากเหมือนกันครับแบบเวลาไปไหนไปเที่ยวกันอะไรเนี่ยล่าสุดผมก็เพิ่งพาไปเที่ยวต่างประเทศมาแบบพาไปเองครับ ก็ happy ครับสนุกสนานแล้วก็ตอนนี้ผมก็ศึกษาเรื่องอาหารการกินเพื่อที่จะกลับไปดูแลเขาเนี่ยแหละ
ถ้าวันนี้เพื่อนอยากจะบอกอะไรกับแม่เพื่อนจะพูดอะไรกับเขา
รักนะครับ
เอามาพี่จ๊อบบ้าง
ผมก็จริงๆแม่ผมเหมือนเพื่อนเลยครับอยู่กับแม่ตลอดเลยคือแบบไม่ว่าตั้งแต่ช่วงเด็กจนมหาลัยจนตอนนี้ก็ยังอยู่กับแม่อยู่ที่บ้านแล้วก็แม่ไม่เคยบังคับอะไรเลยแบบคอย support ทุกอย่างว่าผมจะอยากเรียน ย้ายจากคณะที่แม่อยากให้เรียนตอนแรกมาเรียนนิเทศหรือว่าแบบจะมาทำอาชีพเป็นแบบอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยแม่ก็ support มาตลอดก็แบบขอบคุณมากๆจน ทุกอย่างเลยครับ
แล้ววันที่เราถ่ายวันนี้ คือตรงกับวันเกิดแม่จ๊อบด้วย
ถ้าวันนี้หนูอยากจะอวยพรวันเกิดแม่หนูจะพูดอะไร
อยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับแต่คือจริงๆแม่ผมก็เป็นคนแบบออกกำลังกายวิ่งมาราธอนอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
แม่ผมอายุเท่าช่อง3เนี่ยครับ54
54
ใช่
แม่ยังสาว
อยากให้แม่แบบ ดูแลเรื่องอาการบาดเจ็บเพราะผมคิดว่าร่างกายแม่แข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่าด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยด้วยระยะทางที่แม่ชอบวิ่ง อยากให้ safe ลง
ค่ะ
บอกแม่ไม่ต้องวิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์ไปได้ไกลกว่า ขายแล้วขายของตลอดเลย
พี่ที
คล้ายๆพี่จอบเลยคือกับคุณแม่นี่ก็คือเหมือนอยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นพี่สาวค่อนข้างจะตัวติดกันตลอดจะไปไหนทำอะไรก็ทำด้วยกันค่ะแล้วก็ หลังๆก็พยายามพาคุณแม่ออกกำลังกายวิ่งแล้วก็ คุมการกินของแม่มากขึ้นเริ่มแบบให้คุณแม่เหมือนแบบลำดับการกินให้เป็นค่ะ ใช่ใช่
เห็นด้วย
เนาะเราจะเริ่มจากการให้กินผักก่อน แล้วก็ให้ตามด้วยโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วค่อยเป็นแป้งก็เราก็ทำให้เหมือนคุณแม่แบบ น้ำหนักลงด้วยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นอยากให้ดีจากข้างในมากกว่าต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล ค่ะ
พี่อรชรวันแม่มีอะไรอยากจะพูดถึงแม่มีความรู้สึกยังไงเพราะว่าพี่เนี่ยดูแลแม่อย่างใกล้ชิด
ขอดนตรีค่ะ
แม่ไม่ได้แม่ รักทุกวันนั่นแหละจะวันไหนๆก็คือมันก็คือเหมือนเป็นวันแม่เราตลอดนะเนาะเพราะเราดูแลของเรามา เราสัญญากับพ่อไว้อะไรอย่างเงี้ย
น้องเห็นด้วยน้องเห็นด้วย
น้องเห็นด้วย
คือเราก็ต้องบอกลูกๆทุกคนนะเนาะตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ เราดูแลไปเถอะดีกว่าเขาไม่มีชีวิตแล้วเรามานั่งบ่นว่าโอ๊ยไม่ได้ดูแลแม่เลยทำไมมาร้องห่มร้องไห้เราบอกแล้วทุกคนเลยว่า รักแม่มากๆมันต้องมีสักวันน่ะ ไม่เรากับแม่เนี่ยใครต้องไปก่อน เราทำความดีไว้เถอะ ดูแลเขาไว้ แล้วมันก็เป็นบุญกุศลกับเราแล้วทำให้เราต่อยอดได้อีกด้วยค่ะ
เรื่องไม่เศร้าหรอกเศร้าที่ดนตรี
เรามาเช็คดวงกันค่ะเปิดศึกข้อที่1
ราศีใดในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นล้าน%
ค่ะแต่ว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
คนมีลูกเนี่ยมันก็จะมีความสุขคูณเข้าไปอีกเพราะจริงๆผมเจอแอร์ตั้งแต่แบบ ตอนที่แบบ คุยกันเรื่องเขาคบแฟนคนไหนอะไรไงพอวันหนึ่ง ปุ๊บเฮ้ยน้องผมมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตนแล้วแล้ววันนี้อุ้มหลานมาให้ดูน่ารักทีเดียวเชียว
จะวิ่งอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันออกมาทางสายตาของน้องแอร์เลยคือแบบความสุขเปี่ยมล้นชีวิตมันจะดีขึ้นอีกล้าน%เพราะว่าอะไรอะไรมันก็จะตามมากับสิ่งดีๆที่มาพร้อมกับตัวน้อยๆน่ารักแบบนี้
เขาเรียกว่ามันมีพลังของแม่ในการแบบว่าสู้ทำงานเพื่อลูก พี่รชอนค่ะแต่ว่า
ราศีกรกฎ ทำไมต้องกรกฎ
ก็ยังไงก็เคียงข้างอยู่แล้วก็คิดว่าเขาต้องดีขึ้นพี่สมิธเนี่ยดูแล้ว
ไม่น่าเรียกเขาว่าพี่
อายุเราเท่าพ่อเขาแล้วไม่ควร
ดูด้วยดูด้วยปากดีอ่ะ เดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยหนูโดนตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยแล้วอย่างนึงไม่คุยกับเราไม่ได้หรอกตอนนี้ไม่มีอากาศแล้วจมูกเราสูดออกซิเจน
แกล้งเพื่อนตลอด
คือช่วงโควิดนะคะไปสวอปบ่อยไงไป
อ๋อ มันเลยบวม
คือมันอักเสบอะค่ะคือเนี่ยจนบัดนี้ยังไม่หายอักเสบเลย
เข้าใจเข้าใจ
ตุยตุย ยังไงก็เลือกเรียนพี่สมิธนะคะ
พี่สมิธเพราะอะไรเพราะอะไร
เคียงข้าง
พี่เต๋าค่ะแต่ว่า
ราศี พฤษภทำไมต้องพฤษภ
ครับก็อย่างที่พี่ตุ้ยบอกเลยครับว่าคนที่มีลูกเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆตามมาอย่างเช่นมีลูกแบบเนี้ย ถ้าผมมีนะก็จะให้หยิบลอตเตอรี่ให้
มีไหมมีไหม
ดวง
ได้ลองไหม
อะไรอย่างงี้
บ่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ถูกไหม
พี่หน้าทุกรอบ ไม่เฉียดเลยค่ะ
อาจจะมีสิ่งดีๆอย่างอื่นตามมาก็ได้เช่นพรีเซนเตอร์หรือว่างานชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แอร์งานก็ไม่ตกนะแอร์
ใช่
แอร์ก็เป็นพิธีกรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งเขาเอาน้องมาด้วยวันนี้ไม่แน่นะสิ่งดีๆอาจจะอยู่ที่โต๊ะนี้ก็ได้ที่ประสบก็ได้ครับ
โอเค
แล้วออนตอบว่า
ราศีมีนทำไมต้องมีน
พี่เต๋า
พอดีเมื่อกี้คุยกับผู้จัดการค่ะผู้จัดการก็บอกว่าราศีมีนนี่ออกเกือบทุกเทปอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ก็เลยมากกว่า แล้วก็พี่เต๋ากำลังจะออกซิงเกิล
เล่นเกมเล่นครับผม
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาต้องออกกี่เพลงทั้งหมด
5 เพลง
5 เพลงตอนนี้ออกมาแล้ว1เพลงแล้วก็เริ่มเพลงที่2
หอยจำที่คงจะเป็นเพลงที่2ครับเพลงแรกฮักสาวชัยภูมิใช่ครับ
โอ้จะไปทุกจังหวัด
ไปทุกจังหวัดแล้วทำเป็นจักรวาลโขงชีมูลครับใช่ครับลุ่มแม่น้ำโขงเรามีอ้อมกอดเขมราชมนต์รักพระธาตุพนมแล้ว แล้วก็มาหอยจำที่โขงเจียมครับผมใช่ครับ
ดูมีอนาคตนะคะ
สมิธมองอยู่ว่าเฮ้ยต่อไปเพลงของเราก็จะต้องมีเป็นจักรวาลอะไรสักอย่าง
Baby Baby
มันจะได้แบบมีต่อยอดไปเรื่อยๆไงมีเรื่องเล่า
ตอบฮะ
ราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุนคุณเป็กกี้
ผมรู้สึกว่าพี่เป็กกี้เขาเดินเข้ามาในสตูดิโอเขามีออร่าแล้วผมมาตามโซเชียลเข้ามาตลอดนะครับตั้งแต่เขาเป็นโสดเนี่ยเขาดูสวยขึ้นดูแลตัวเองดีขึ้นแล้วก็แบบในวงการบันเทิงอ่ะเราก็เห็นเพื่อนๆพี่ๆเรานะครับชอบรถสปอร์ตกันหลายคนแต่ไม่มีใครที่ตัดสินใจซื้อรถเงินสดแบบพี่เป็กกี้
ทำไมคุณซื้อเงินสด
หนูติดบูโรหนูติดบูโรค่ะ เรื่องจริงด้วยเพราะว่าหนูติดบูโรเพราะว่าหนูไปซื้อรถให้คนอื่นแล้วเขาซื้อผ่อนไม่ได้แล้วหนูก็เลยเอาเป็นชื่อหนูแล้วก็ดาวให้เขาแล้วเขาก็ไม่ผ่อนแล้วเอาไปรีไฟแนนซ์หนูก็ไม่รู้ว่าหนูติดบูโรจนตอนที่ซื้อรถนั่นแหละค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูอายเซลล์ค่ะตอนแรกหนูว่าจะไม่ซื้อเพราะว่าติดบูโรแล้วหนูเขินเซลล์หนูก็เลยบอกว่าซื้อเงินสดก็ได้ค่ะ
สวยและรวยมากแล้วก็ดูแลตัวเองดีก็ดูเวลาแบบ นอกจากคุณเต๋าที่มีงานเยอะๆแล้วเนี่ยพี่เป็กกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่มีงานโชว์เยอะมากชีวิตเขาดีแน่นอน
พี่เกี่ยวผมที่มัน
เป็นแฟชั่น
เป็นสไตล์
หนูขอดึงไอ้
เขาเรียกหนวดมังกร
ยิ้มหวานให้พี่จ๊อบหน่อยค่ะ ยิ้มหวานให้ลุงลิงหน่อย
เขาขอยืมไป150,000เล่นการพนันออนไลน์แล้วก็เลยสาบเขาไปเอาตังค์เราไปด้วยน้ำพักน้ำแรงเราใครที่เอาไปใช้โดยที่ไม่ถูกต้องแล้วไม่คืนขอให้ไม่มีความสุขความเจริญแล้วผลกรรมอะไรก็ตามที่แบบว่าเราเวลาเคาะไม่ดีก็ขอให้ไหลเป็นคุณ
ไม่กล้ายืมแล้ว
จะยืมตั้ง500ไม่กล้าเลย
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน Property เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์
วันนี้แอร์ค่ะแต่ว่าราศี
มิถุนค่ะพี่
ราศีมิถุน
พี่เป็กกี้เหมือนกัน
ครับ
ด้วยความที่อยู่กับพี่เป็กกี้มานานแล้วก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของเขายิ่งเวลาที่เขาโสดหนูรู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่างได้คุยกับเขาแล้วมันมีข้อคิดดีๆอะไรอย่างเงี้ยในการใช้ชีวิตในการทำงานพี่เป็กกี้
เขามีด้วยเหรอครับข้อคิดดีๆ
มีเขานั่งคุยอยู่กับหนูว่าเวลาที่เขาทำงานเขาสุด ตัวเป็นคนสุด
เขาคอนเสิร์ตเอยอะไรเอยน้องเขาสู้เต็มที่
อยากให้ดูเอาไว้เลยน้องๆแบบรุ่นใหม่ในวงการพี่เป็กกี้คือคนที่ครบเครื่องคนหนึ่งร้องเล่นเต้นทำได้ทุกอย่างตลกด้วยอารมณ์ดีขอให้มีสามีเร็วๆนะคะ
มาที่จ๊อบค่ะแล้วจ๊อบตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
เหตุผลเดียวกับทุกคนเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่แอร์ก็พูดเองว่าปีนี้เป็นวันแม่ปีแรกของพี่แอร์แล้วเขาก็แบบเล่าถึงการที่แบบร้องกล่อมลูกแล้วแบบมี feeling ที่เขาก็ไม่คิดว่ามีมาก่อนผมก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละมันคือสัญญาณของชีวิตที่ดีขึ้น
ไหนลองหันไปคุยกับทีลาที่ลูก
ทีลา
ยิ้มหวานให้พี่จ๊อบหน่อยค่ะ
ยิ้มได้ไหมคะยิ้มได้ไหมคะ
เขาชอบผู้ชายหล่ออะยิ้มหวานให้ลุงลิงหน่อยค่ะพี่ลายิ้มหวานให้ลุงลิงหน่อย พี่พีค่ะพี่พีตอบว่า
ราศีตุลทำไมต้องตุล
เพราะว่าพอพี่เพื่อนโสดนั่นแปลว่าแบบเขาอาจจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นทำอะไรดีๆให้กับตัวเองมากขึ้นมีเวลาทำอะไรหลายๆอย่างรวมถึงพี่เพื่อนบอกว่าเพิ่งเปิดร้านกาแฟเอ้ยร้านมัทฉะก็เลยคิดว่าอะไรที่มันเริ่มต้นใหม่มันอาจจะแบบมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตค่ะ
พี่เกี่ยวผมที่มัน
มันเป็นสไตล์
มันเป็นแฟชั่น
เป็นสไตล์
หนูขอดึงไอ้
เมื่อกี้พี่ลิงง้างอะไรคว้าไม่ทัน
เขาเรียกหนวดมังกร
อ๋อดวลมังกรตุ้งแช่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 
อันนั้นมันสิงโต
ขอโทษทีเพื่อนค่ะมีคนตอบเพื่อนด้วยแล้วเพื่อนตอบว่า
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภโอ้ยคนตอบ
คนตอบ
เยอะนะ
คิดเหมือนกับทุกๆคนแหละครับว่าการที่แบบเห็นพี่แอร์มีลูกแล้วดู happy สดใสชีวิตดีบวกกับว่าพี่สาวผมก็
เพิ่งมีลูก
ใช่มีลูก4 คนแล้ว
4 คน
อ๋อแล้วเราอยากมีไหม
ครับอยากมี
พอเห็นพี่สาวมีลูกแล้วรู้สึกว่าชอบเด็กใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า
พร้อมเมื่อไหร่โทรมานะคะที่อรชรปล่อยเช่าค่ะ
มาที่แบมค่ะแบมตอบว่า
ราศีธนูทำไมต้องธนู
ช่วงนี้ละครเขาก็คือปังมากแล้วก็แบบว่ามีงานแบบต่อคิวเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่ามีอะไรดีๆแบบรออยู่เยอะค่ะ
คุณสมิธค่ะ สมิธตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
รู้สึกว่าพี่เป๊กกี้เขามีความสดใสครับพอเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนต้องดีจากข้างในก่อนแล้วผมรู้สึกว่าแบบพลังงานพี่เป๊กกี้ข้างในเขาดีมากๆ และสิ่งที่ดีก็จะตามมาเอง ครับ
พี่เป๊กกี้ตอบว่าราศี
มิถุนทำไมต้องมิถุน
เรื่องดีๆก็แบบว่าอยากรับไว้ อยากรับไว้ขอให้แบบว่าเป็นเราขอให้เป็นปีที่ดีเพราะว่าปีที่ผ่านมา ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถือว่าเป็นปีแห่งการระเนระนาด
แต่เรื่องงานดีแต่เรื่องแบบความข้างในของเรามันอาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้เราแบบ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะงานก็ดีอยู่แต่ว่าเงินหายอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะเป็นเรื่องดีๆก็ขอให้เป็นปีนี้เป็นต้นไป
นี่จำได้ว่าคราวก่อนที่มารายการเราโดนฟันธงว่าคู่พารวยเป็นงั้นมันมีอะไรคืบหน้าแบบเกี่ยวกับคู่บ้างไหมมันจะมีเข้ามาไหม
ความรักตอนนี้รักเดียวที่แบบต้องการเลยก็คือรักเงินเท่านั้นเลยใช่
พวกหิวโหยเรื่องเงิน
กระหายเงินมากมีเงินไว้ก่อนรักตัวเองไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ
ที่สวยขึ้นนี่เพราะเงินหรือว่าเพราะอะไรคะ
เป๊กก็เป็นคนชอบดูแลตัวเองเป๊กว่าเวลาเราดูดีอ่ะมันก็ดูโหงวเฮ้งดีใครก็อยากเข้ามาคุยด้วยคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเป๊กก็ทำงานวิ่งงานทุกวันเลยเรากระหายเงินโทรมค่ะล้างหน้ามาทีโอ้ยตกใจริ้วรอยมันมาเต็มเลยไอ้พวกตีนกาหางตาเส้นใต้ตาหน้าผากร่องแก้มที่ว่าลึกอยู่แล้วอุ้ยมันก็ลึกเข้าไปอีกจนมาเห็นพี่ปานธนพรเขาไม่เคยออกมาพูดให้สินค้าตัวไหนเลยแล้วอยู่ดีๆเขาออกมาพูดให้สินค้าตัวนี้เจ้าไตรลาจีน่ากระปุกแดงตัวนี้ค่ะเป๊กก็เลยบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่ปานเป๊กอะดันเห็นหน้าพี่ปานก่อนเขาจะออกมาพูดเจ้าสินค้าตัวนี้นี่หน้าปานธนพรเหรอทำไมหน้าเขายับเขาเยินขนาดนี้แต่วันที่เขาออกมาพูดเจ้าไตรลาหน้าเขาดีเลยแล้วเป๊กเห็นมากับตาและที่สำคัญตัวนี้พรีเซนเตอร์ของเขาแต่ละคนไม่ธรรมดาค่ะในมือเป๊กตัวนี้นะคะเป็นไตรลาจีน่า 12X ตัวใหม่ล่าสุดค่ะตัวนี้เขาช่วยริ้วรอยได้ทั้งริ้วรอยแนวตั้งก็พวกหว่างคิ้วร่องแก้มนะคะส่วนริ้วรอยแนวนอนค่ะก็พวกหางตาตีนกาหน้าผากแบบนี้นะคะจะช่วยแลดูเบาบางและจางลงเพราะฉะนั้นเป๊กกล้ารับประกันเลยค่ะในฐานะผู้ใช้จริงว่าไตรลาจีน่าตัวนี้เขาดีจริงๆมาสู่ 12 ราศีทั้งทีนะคะโปรต้องดีเป๊กกี้ฟันธง
นั่น
ให้เฉพาะรายการนี้รายการเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าใครยังกังวลเรื่องเงินนะไม่เป็นไร พร้อมตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้น แต่เป๊กอยากให้คุณโทรจองสิทธิ์มาก่อนค่ะ เอาโปรนี้ไว้ก่อนกดที่ 1577 หรือว่า Line แอดไตรลาจีน่าแบนวันนี้ให้ 200 สายค่ะ เราให้กัน 2 กระปุกใหญ่นะคะ บวก 2 พกพาที่อยากให้ตุนเพราะว่าเขาแถมตัวนี้ค่ะไฮยาบูสเตอร์นะคะ ทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้าเป๊กเนี่ย 5 ชิ้นนะ 14,000 วันนี้คุณจ่ายเพียง 2,990 บาท คุณใช้ไปเลยค่ะ 4 เดือนตกแล้วเช้า 15 เย็น 15 ไฮยาบูสเตอร์ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นผิวนะคะ แล้วเพิ่มความชุ่มชื้น เรียกว่าขั้นสูงสุด ใช้ก่อนนะคะ ที่จะลงเจ้าไตรลาจีน่าตัวหลักตัวนี้ คุณใช้คุณจะรู้สึกเลยนะ ตื่นเช้ามาหน้าคุณจะนุ่มเด้ง แล้วที่สำคัญรูขุมขนคุณจะกระชับ รู้สึกได้ตั้งแต่สัมผัสแรกเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ไม่แพ้เลยไปรับประกันค่ะว่าเป๊กเป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากดที่ 1577 หรือว่า Line แอดไตรลาจีน่าแบน200 สายค่ะ 2 กระปุกใหญ่บวก 2 พกพาไฮยาบูสเตอร์อีก 1 5 ชิ้นตรงนี้นะ คุณจ่าย 2,990 บาท ที่สำคัญส่งฟรีรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายก็ยังได้ค่ะ ไม่ต้องรอรายการอื่น วันนี้โทรเลยที่ 1577 ค่ะ
เฉลยกันค่ะ อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์คือราศี
แม่แอร์หรือเปล่า
พฤษภ พฤษภชัวร์
ราศี
พฤษภ
กรกฎราศี พฤษภครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ ชีวิตดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ ตั้งแต่ 30 เมษาที่ผ่านมา ยาวๆไปถึงเมษาปี 68 คือปีหน้าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนของกุศลผลบุญคุรุเทวะจรทับดวงชะตาตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์และ 12 ปีมีครั้งหนึ่งที่จะอยู่ปีหนึ่งอย่างนี้เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของกุศลผลบุญที่มีมากน้อยเพียงใดก็ตามที มันไม่เท่ากันหรอกครับในแต่ละคนก็จะปรากฏผลนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่าไปมองคนที่เขารวยอยู่แล้วเห็นไหมคนที่จนมารวยมีมากมายทำไมเขาทำได้เขาก็ต้องมีวินัยเขาก็ต้องมีสมองเขาก็ต้องสร้างบุญเขามีองค์ประกอบครบครับและในเวลานี้ดาวราหูจรเข้าเรือนลาภะนะครับให้เป็นมหามงคลชัยดาวเสาร์จรเข้าเรือนกัมมะของชาวราศีพฤษภเป็นองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบต้องมีกำลังใจเพราะตอนนี้ดวงจะต้องดีขึ้น ในการคิดใหม่คุณเรียนรู้ภาษาจีนหรือยังคุณเรียนรู้แพลตฟอร์มใหม่ๆหรือยัง ที่จะเอาโลกของสินค้าไปสู่ในโลกตรงนั้นคุณเรียนรู้ที่จะเรื่อง product line หรือยังถ้าไม่เรียนรู้แล้วคุณจะเอาอะไรลงไปที่จะก่อให้เกิดก่อให้มีก่อให้เป็นทุกอย่างมันไม่ได้ลอยมาในอากาศนะที่บอกว่าดีเนี่ยแปลว่ามีความหวังกำลังใจชื่นใจในอนาคตที่กำลังจะดีและทุ่มสุดกำลังทุ่มสุดชีวิตลงไปทำมันแล้วจะมี เพราะผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วมันไม่ฟุกหรอกมันต้องมีวิชาความรู้ก่อนจะมีวิชาความรู้ก็ต้องมีวิริยะอุตสาหะมากกว่าเขาจำมากเขาอันเกิดจากการอ่านมากดูมากฟังมากมากทางธรรมเรียกว่าพาหุสัจจะต้องมีนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือเป็นองค์ประกอบที่จะต้องอธิบายในความเป็นไปว่าดวงคุณเริ่มดีแล้วเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ชีวิตดีขึ้น 1,000,000% ได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ
สาธุเลยค่ะ
ก็คือสิงหาคมนี้น้องธิราก็คือครบ1 ขวบพอดี
ใช่ค่ะใช่
โถ
ตั้งแต่มีลูกน้อยนี่ชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
คำว่าเปลี่ยนหมายถึงว่า มันมีโชค เข้ามาหาเราจากการเกิดของเขาตั้งแต่รู้ว่าตั้งท้องอะไรอย่างนี้ไหม
จริงๆมันก็มีนะคะแต่ว่าแอร์ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะบังเอิญหรือว่าอะไรนะพี่ลิงแต่ว่าก็มีถูกลอตเตอรี่2 ใบ
เคยถูกบ้างไหมก่อนหน้าที่มีธิลาเนี่ย
ไม่เคยถูกคือวันนั้นนะคนขับรถฝันว่าแบบว่าน้องอ่ะท่องตัวเลขจนมาถึงแบบ8887อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยซื้อ
หลังจากนั้นก็พยายามซื้อตลอดโดนกินมาตลอดจนทั้งทุกวันนี้เป็นระยะเวลาทั้งหมด11 เดือนแล้วนะฮะ
ไม่แล้วแต่เขาเลี้ยงง่ายมากเลยเห็นที่แบบว่าพาไปออกงานแล้วแบบหลับปุ๋ยคาแบบอีเวนท์ที่แบบคนเยอะๆก็หลับได้แปลว่าเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายมาก
พยายามให้เขามาแบบเหมือนอยู่ในชีวิตเราโดยที่แบบเหมือนเราไม่อยากเปลี่ยนชีวิตเยอะอะพี่ไอซ์หนูรู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมโดยที่มีเขาอยู่โดยหาสภาพแวดล้อมที่เขาสามารถอยู่กับเราได้ทุกที่คือตั้งแต่มีเขามาหนูไม่เคยแบบ ไม่เคยออกไปทำงานนอกบ้านโดยที่ไม่มีเขาอะหมายความว่าเราอยากกลับบ้านเร็วๆทุกครั้ง
หรือไม่ก็พาเขาออกไปด้วยเลย
หรือว่าไปทำงานต่างประเทศก็คือเอาเขาไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวก็ไปนี่ใช่ไหม
ใช่คือพาไปหมดเลย
ไปต่างประเทศครั้งแรกไปญี่ปุ่น
แล้ววันที่ 23 สิงหาคมนี้นะคะคือวันเกิดน้องธิลาเอาพวกเรา Happy Birthday หน่อยเลย Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Day to you
เอาพ่อเขาหอม
นี่ลงนี่ลง ยิ้มเหมือนหวานดี
หันหน้าหลบ
หน้าหนีเลยอ่ะขอหน้าที่น้องธิลาเป็นเด็กที่แข็งแรงมีแต่คนรักเมตตาเอ็นดูนะคะ
ขอให้น้องธิลาเป็นหลานที่น่าทางนี้
ทางนี้ลูกทางนี้ลูกนี้อยู่ทางนี้
ไม่ลักษณะเหมือนจะไม่อ่ะธิลาเหมือนยังไงก็ไม่เอาคนคนนี้นะ ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกและหนูก็เป็นลูกที่ดีของแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับเป็นแม่ที่ดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับ AIS มอบซิมมงคลเบอร์ตระกูลมังกร ผ่านการคัดสรรอย่างดีจากกูรูด้านศาสตร์ตัวเลขชั้นนำมามอบให้ด้วยครับ
โอเค ซิมมงคลไปใช้ก่อนนะลูกนะโอเค
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช้แล้วเป็นยังไงมารีวิวด้วยนะคะโอเคไหมที่ลาโทรมารีวิวกับน้านะ
โอเค โอเค
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด4คนค่ะนั่นคือตุ้ยนะคะเต๋าค่ะจ๊อบและเพื่อนค่ะ
ครับผมอ่ะศึกข้อหน้าจะดีหรือร้ายสักครู่ครับ
ขอให้ไม่มีความสุขความเจริญแล้วผลกรรมอะไรก็ตามที่แบบว่าเราเวลาเคาะไม่ดีก็ขอให้ไหลไปถึงคุณ
ตี 2ตี 3โทรกันมาทักกันมาคนนั้นเท่านั้นคนนี้เท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนคืนให้เอ๊ะเหลือไม่กี่ชั่วโมงก็จะพรุ่งนี้แล้วทำไมไม่รอ ใช่
ตอนนี้มีคนยืมค้างอยู่เยอะไหม